ไปดูฟุตบอลในฝั่งของยุโรปกันบ้างนะครับ เกมสำคัญเมื่อคืนที่ผ่านมาครับศึกฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศครับเช็คผลกันครับ ก็เพิ่งจบไปหมาดๆนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับพวกเขาคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปครองได้สำเร็จครับ ส่วนความเคลื่อนไหวเรื่องของฟุตบอลยุโรปนะครับในซีซั่นหน้าถือว่าน่าสนใจครับประธานของยูเอฟ่าก็เตรียมที่จะนำเสนอแผนการแข่งขันฟุตบอลทั่วยุโรปทั้งสองรายการนะครับโดยแผนนี้คือรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับในการแข่งขันเนี่ยจะเป็นรูปแบบของน็อกเอาท์นะครับเหมือนปีที่ผ่านมาครับอเล็กซานเดอร์เซฟรินประธานสหพันธ์ฟุตบอลแห่งยุโรปหรือว่ายูฟ่าครับออกมาเปิดเผยว่ามีเสียงชื่นชมนะครับว่าการจัดการแข่งขันฟุตบอลทั่วยุโรปทั้งสองรายการในระบบน็อกเอาท์หรือว่าแพ้คัดออกมีความตื่นเต้นและน่าติดตามมากกว่าระบบเหย้าเยือนครับและอาจจะนำมาใช้อีกครั้งในปีต่อไปครับโดยประธานยูฟ่านั้นเตรียมเอาแนวคิดนี้มานำเสนอกับบอร์ดเพื่อที่จะใช้อีกครั้ง ในรอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกับปีนี้นะครับซึ่งจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกันยายนครับ ด้านมาก้าสื่อชื่อดังในสเปนนะครับรายงานว่าโรนัลด์คูมันกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาเตรียมแผนเสริมทัพลาตาโรมาร์ติเนสกองหน้าของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมนะครับโดยจะวางไว้เป็นตัวตายตัวแทนของเลโอเนลเมสซี่ครับหากว่าเจ้าตัวนั้นจะอำลาทีมนะครับโดยมีการคาดการณ์ว่าค่าตัวของมาร์ติเนสที่บาร์เซโลนาพร้อมจ่ายอาจจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับหรือประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาทซึ่งต่ำกว่าที่อินเตอร์มิลานนั้น ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อย
Terzo gol in quattro partite in Serie A contro il Napoli.
ล้าน ยูโรหรือ สามพัน เจ็ด ร้อยล้านบาทครับ
Eh, nella tua rete c'era anche tutta la grinta, no?
ด้านสโมสรโบโลญญานะครับแถลงการผ่านเว็บไซต์และก็ทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการว่าผู้จัดการทีมชาวเซอร์เบียอย่างซินิซ่ามิไฮโลวิชตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับโดยตรวจพบที่แคมป์สโมสรเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งจะพักผ่อนหลังจบฤดูกาลไปนะครับซึ่งมิไฮโลวิชจะต้องได้รับการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเคยมีประวัติป่วยหนักเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาด้วยครับ